วันนี้เรามากินข้าวนอกบ้านกันค่ะ กับน้องชูใจ อาหารอร่อยมากที่พิษณุโลกบ้านเรานี่เอง วันนี้ถือโอกาสมา happy birthday พี่ป๊อปเลยที่นี่เลยค่ะ ครัวเฮียปอ นี่เลยค่ะเมนูอร่อยๆทั้งนั้นเลย ระหว่างรอเมนูนะคะ อาหารจานแรกก็เสิร์ฟเลยค่ะ นี่เลย ปลาทอดอร่อยมาก มาทีไรสั่งตลอดเลย วันนี้เราสั่งกันสองตัวเลยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก ต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำข้น ต้มยำปลากดคังน้ำใส ยำรวมมิตรแซ่บซีดถูกใจ นี่นี่เมนูนี้ผัดฉ่าทะเล และนี่ทะเลผัดผงกะหรี่ อาหารครบแล้วก็ลุยกันเลย ทุกเมนูวันนี้อร่อยมากๆ บรรยากาศดีอาหารอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ ร้านครัวเฮียปอ